ถ้ายิ่งรักยิ่ง
ครับก็อีกหนึ่งคันครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมอันนี้ก็รถปิกอัพอีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับจูนวันนี้ คันนี้ก็เป็นก่ลางอเมเจอร์นะครับผมเบส BV ครับผม
ที สงสารหารักบ้านไกล
แต่กลางอเมเจอร์ครับลูกค้าก็ตัดต่อเป็นสามทางครับผม
มี
ครับคันนี้เป็นรถปิกอัพครับเราทำการดึงเทเล
สาวใดให้ทานรักบ้า
หน้าไปหาหลังนะครับเพื่อให้เสียงเบสมาเติมกันครับ
ง รู ปไม่สวย
ทำไมได้ทำอย่างนี้ครับถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า
ไม่รวยสตางค์
เฟสลบเฟสบวกมันสวนไปสวนมาเพราะว่าระยะรถมันสั้นครับผมครับเราต้องทำการ
เชื่ อเถิดนา
เคลียร์เฟสให้ได้ครับผมถ้าเคลียร์เฟสไม่ได้ไม่ดังครับผมครับ
พี่นี้รักเดียวใจเดี
หลายคนแม้ขึ้นตู้หน้าหลังเปิดแล้วไม่ดังเพราะ
ยว กลา
มันเฟสลบเฟสบวกกวนกันเองครับผม
งคู่เรือเสือยังคู
เราต้องมีการทำ delay เบสหน้าไปหลังมันเท่ากันได้ครับผม
่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเข
อันนี้กลางเมเจอร์ครับผม
ียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกุ้มแด เดียว ไร คู่เกี่ยวจอดเรือเววา หนุ่มสาวเรืออยู่เหนือกลางลม ทน รักทมรักทมน้อยว่า จอดท่า
อันนี้ก็เป็นเวอร์เทคห้าพันครับเบสนะครับผมก็เสียงกลางก็สองแท่นครับ
ใน สาวไม่ นำ
ง่ายๆก็ระบบง่ายมิกไว้แกครับผมคอร์สก็ไม้นี่ครับผม
วา สนา มีน้อยลอยไปตามเรือ ขอบคุณน้องใจด้วยก็แล้วกันนะครับผม
อันนี้เป็นปากแหลมใหญ่แต่ตัวข้างหน้าข้างหน้าเป็นปากแหลมเมเจอร์อย่างเดียวอยู่ในตู้นะครับดูปากแหลมตัวนี้ปากแหลมใหญ่ครับ
หมาหนุ่มสุดหล่อด้วย ผมผมไปช่วงเพลงก่อนตัดเข้าสู่ในช่วงพิธีการช่วงนี้แล้วกันนะฮะ เรือผิวเนื้อกลางลม
โอ้ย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 ว่าเดี๋ยวเลย
ทน ระทมระทมน้อยหน้า จอดท่า ใน สาวไม่นำทาง วาสนา มีน้อยลอยไปตามเร
ข้างหน้าฟังข้างหน้าครับ
ื
ข้างหน้าเป็นแหลมธรรมดาอยู่ในตู้นะครับผม
อ
ต้องฟังความจัดของแหลมนะครับผม โดยข้างหน้าจะได้ละเอียดแต่ข้างหลังจะได้เป็น แบนแหลมที่กว้างมากขึ้นครับผม
ขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับโอ้โหขอบคุณแสนรักน้อยเมืองหนองบัวด้วยนะครับขอบคุณน้ำใจจาก
เพราะอะไรครับเพราะว่า แหลมสองฝั่งครับมันไกลกันครับทำไมมันเฟกกันเองครับผมครับ
คุณพ่อด้วยนะครับผมขอสาลิกาไล่หลังเดี๋ยวเราจัดให้ในช่วง
แต่ข้างหลังครับเอาแหลมไม่กลางแถวเดียวครับ ทำไมกลางกระจายเฟสดีมากกว่าครับผม
สิ่งก็หนึ่งเราดีด้วยกับไม้ก็แล้วกันเลยครับผมจัดตามมาขอในช่วงนี้นะฮะ
วันนี้ก็หลายคันครับ จูนหนึ่งจูนสองครับจูนสาม จูนสี่คันนู้นจูนห้าคันหนึ่งกลับบ้านแล้วครับวันนี้จูนห้าคันนะครับผมวันนี้เอาจนเหนื่อย <laughs> ถ้าจูนอย่างนี้แป๊บเดียวครับแต่ถ้าพวกที่ผมทำมาครับกลางสี่ทางห้าทาง
คืนนี้
โคตรลำบากเลยปวดหัวเลยนะครับในการจูน
ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป
เอาละครับผมกลับบ้านแล้วครับผมครับวันนี้อ่ยู่อ่างทองครับผม
พี